ไปบันไดเลยเหรอสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
หนูเพิ่งดูคลิปพี่
จริงเหรอ
สักคลิปอะพี่ขอถ่ายรูปให้หน่อย
ได้
โอ้ย
ต่อไปตาพี่แล้วมุมไหน ครับ เฮ้ย มันนั่งทำอะไรกันตรงนี้แต่เช้าตรู่
โอ้ ยสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมจีโน่ The Snack ครับ
สวัสดีครับผมปอนด์ The Snack ครับแล้วก็พี่โอ The Snack ครับ
ใช่อยู่นู่นนี่เอง
ไม่พูดไว้ก่อนไง
อ๋อ อย่างที่เรารู้กันครับเพื่อนๆอากาศมันร้อนมาก
อากาศมันร้อน
คนละแบรนด์
โอเคโอเค
คือแบบ
เฮ้ยทำอะไรกัน
ไม่บอกหรอก
ไปเล่นนอกกันอากาศดี
มึงวัยรุ่นแม่กันหรือไงถือไม้เบสบอลด้วย
เอ้ยนี่มัน แฟนต้าจิ้มเคี้ยวดูด
มาครบ
เฮ้ย
มาครบ
โอ้
สีส้มสิลูก
ต้องสีส้มด้วย
มึงมีมนุษย์โฆษณา
แฟนต้าจิ้มเคี้ยวดูด ไม่เคยกินได้ไง
พี่ไปถือนี่สีน้ำเงินไม่ได้
ฮะ
เนี่ยแฟนต้าเขาว่าเป็นน้ำอารมณ์แต่เกิดเป็นแฟนผมมันเป็นคุณได้ไหมจ๊ะ
มึงมาเล่นอะไรกับพวกกูเนี่ย
เตรียมมุกไปเล่นกับแฟนที่เชียงใหม่
เอ้ย
พอใจมึงหรือยังไงบ้าเอ้ย
อุ้ยมีงุ้ยเลย
กลับได้สัตว์ ไปเล่นนอก
ไปไหนไม่ไป
ไปเถอะไม่ไปจริงเหรอ ไม่ไปกูไปนะ
เรื่องมึง
ไปก็ได้
จะเอาอะไรมาฉุดก็ไม่ไปหรอก
หาอะไรเย็นๆดื่มหน่อยไหมล่ะ
แล้วถ้าคนดูดูและกินไปด้วย ผมรู้ว่าคุณใส่น้ำแข็ง
เนียนไปเลยนะ
อะไรของมึงไงอ๋อ
ไป เล่นข้างนอกกัน
ไปที่ไหนไปเล่นอะไรเลยพี่โอ
ทำกิจกรรมข้างนอกบ้าง
เหมือนเด็ก ชอบ เล่นนอกกันนะ
กูว่ามึงเหงาอ่ะโอ้โห
ไป
แต่กูเชื่อเลย
เฮ้ย
กูเชื่อว่าถ้ากูชวนมึงอย่างเดียวมึงไม่ไปกูมีคนอื่นไปด้วย
ก็ดีแล้วมึงก็ไปกับเขา
โชคดี จะบอกว่ามีคนอื่นชวนบ้าง
ใช่
ถามนี่แล้ว
ปอนมีไอจีไหนที่ไหนน่ะ
เฮ้ยไอ้ม่วงมันไม่จับไง
ปอนมี
ไม่ทันแล้วมานี่แล้ว
ไปไหม
ไปไหนโอ
ฮะ
มึงอย่าเนี่ยก็ชวนกันดีๆก็ได้นะ
อะไรนะโอ
ไปเราไปกัน3 คนนะ
เดี๋ยว
แหมที่อย่างนี้นะ alert เลยนะลุกจากเก้าอี้แล้วก็แหมคุย
ไม่เราก็ต้องต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองไงเข้ามาเยี่ยมเยียนเราถึงสตูเดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนนะครับชื่ออะไรครับ
มีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที
ชื่อโอ๋โจ้ครับผม
ไม่ใช่ดิหมายถึงน้องเขาไม่ใช่พี่
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อมินค่ะ
น้องมิ้น นี่พี่เควิน
พี่ สวัสดีครับผม
สวัสดีพี่เควินครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และโชว์สักหนึ่งลามไปโยโย โย
I don't know shit.
อ่ะมาแล้วเข้าเรื่องของเราต่อน้องมิ้นมาถึงที่แล้วครับผมอยากไปทำกิจกรรมสนุกๆใช่ไหม ผมคิดแผนไว้หมดแล้วว่าจะพาไปไหน
ดีมากนะ
เราไปถ่ายรูปในธีมแบบนักเรียนกันดีกว่า
นี่ก็ต้องไปโรงเรียนนะถ้างั้นอ่ะและเดี๋ยวผมจะแต่งรูปสไตล์โรงเรียนให้แม่งดูแบบมีสไตล์สนุกสนุก
จัดไป
จิ้มเคี้ยวดูด
เฮ้ย อะไรโอ้
งั้นเราไปในธีมงั้นเราไปในธีมนี้เลยจิ้มเคี้ยวดูด
อ๋อโอเค
ไปพี่บอกป่ะ
มือของอะไรนะ
อะไรนะแฟนต้าไง
นอนน้อยนอนน้อย
น้อยเดี๋ยวพี่พาไปโรงเรียนเนี้ยเทพที่สุดแล้ว
แล้วเดี๋ยว โรงเรียนอะไรพี่
เดี๋ยวพี่พาไปใครไปบ้างยกมือ
หมดเลย
มึงไปเปล่า
ไม่ได้
อ้าวแล้วมึงชวนกูทำไมเนี่ย
ก็ออกไปข้างนอก
อ๋อไปเล่นข้างหน้านี้ โอ้ชนใกล้ๆ
แล้วมึงก็ชวนกูซะใหญ่เลยโอ้แล้วมึงก็ไปไม่ได้
ติดเงิน
อุตะอุตะโอ้โห นี่น้องมิ้นพี่มีสิ่งดีๆมาให้น้องมิ้นครับผมอุ้ยเอาแฟนต้าไปจิ้มเคี้ยวดูดเยี่ยวซ่า
จิ้มเคี้ยวดูดแฟนต้าเอาสิเอานมมา
จริงๆเขามีท่าเดี๋ยวบอกท่าอีกที
โอเคค่ะ
ไหนทำไมเราไม่พูดเก่งเหมือนในช่องเราเลย
ไหนพี่ช่องอะไรนะช่องอะไรนะ
Peppermint Channel ค่ะ
เปปเปอร์มินต์ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรฮะ
เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของหนูอะค่ะ
ไอ
แบบว่าไปกินไปเที่ยวอะไรเงี้ยไปเรื่อยค่ะ
้ เพราะว่าชอบกิน
ใช่
แต่ถ้าจะกินให้สนุกอะต้องกินแล้วก็จิ้มเคี้ยวดูดกับแฟนต้า
อุ้ย โอ้โหนี่ตัวแทนให้โอ
ติดเงิน
แล้ววันนี้บอกเลยว่าสถานที่ที่เราจะไปมันเป็นที่ที่แบบมีแต่คนหน้าตาดีเขาอยู่
โรงเรียนไหนอ่ะ
โรงเรียนพี่เองอ่างทองพัฒนโรจน์วิทยาคม
จบจากที่นี่
ใช่ครับผมจบจากที่นี่โรงเรียนอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคม งั้นเดี๋ยวเราว้าไปที่โรงเรียนอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคมกันเลยครับ1
โรงเรียนเลย
2 3ปึ๊บ มาถึงแล้ว
โอ้โห
โรงเรียนเทพ
วาร์ปมา
อ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคมซึ่งเป็นโรงเรียนเก่า
สรุปโรงเรียนเทพหรือโรงเรียนอ่างทอง
โรงเรียนอ่างทองปัทมโรจน์ที่มีคนเทพๆเรียนอยู่ เดี๋ยวเราเดินไปดูรอบๆกันดีกว่า
เดินไปด้วยเดินไปด้วย
วันนี้เราจะพาน้องมิ้นสเปียร์มิ้นไปถ่ายรูป
เปปเปอร์มินต์ค่ะ
<laughs> จะพาน้องเปปเปอร์มินต์มาถ่ายรูปในธีมโรงเรียนแบบสดใสน่ารักน่ารัก
กล้องที่เราใช้ครับเราใช้ 5D ครับ Mark III กับเลนส์ 24-70 ครับ พี่ปิ๊งไปยืนเป็นแบบผมก่อน
เอาน้องสิ
น้องมิ้นสิ
ถ่ายน้องสิ
ไม่ ไปยืนวัดแสงเฉยๆไงเดี๋ยว
อ๋อให้น้องเขานี่เลย
เป็น mock up เหรอ
ท่าวัดแสงมีท่าวัดแสงประจำตัวไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ต้องคิดหนึ่งท่าครับผมอ้าวป้าย เริ่ม
ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ครับ
แหมยิ้มอะไรพวกยิ้มอะไรไอ้พวกยิ้มอะไรตากล้องยิ้มเฉยเลย
อยากเห็นแต่กล้องนี่แต่กล้องโสดนะ
ตากล้องยิ้มใหญ่เลยแหม
ปากสั่น
สั่นคืน
พอแล้ว
สอง ผมได้แล้วน่าจะ
บางทีอะในมุมที่เราคิดว่ามันรกมันไม่สวย มันก็อาจจะออกมาเป็นรูปที่ค่อนข้างดูอาร์ตได้
ใช่พี่บางทีแบบเฮ้ยเพื่อนโหมุมในโรงเรียนแม่งมีแต่รกๆอะไรเงี้ยแบบหลังมีแต่พวกแบบเขาเก็บกวาดขยะอะไรแต่เราถ่ายรูปมาเดี๋ยวรอดูครับ
ขอบคุณครับ
หลังแต่งเดี๋ยวเราจะสอนแต่งครับวันนี้ผมคิดไปแล้วผมจะทำโทนอะไรในหัวต่อไปตาพี่แล้วมุมไหน
น้อย
โอ้ย เขามาว่ะ
ไปครับ
อุ้ย
โอ้โห
สดสด
ใส่หัวกูไหม
ไม่ใส่
มีแค่นี้ใช่ไหม
เลือกมุม
อุ้ย
หนีออกมาก่อนดิ
ไอ้นกเวน
โอ้ยเต็มหัวเลยเนี่ยมุมไหนที่จีโน่จะถ่ายรูปอ๋อตรงนี้อาร์ตเลย
ขึ้นบันไดเหรอ เลี้ยวซ้ายขึ้นบันไดเลย
อ๋อเดี๋ยวซ้ายขึ้นบันไดเลยเหรอ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับทำไมไม่ใส่ชุดนักเรียนมา
สวัสดีครับ
จบแล้ว
อ๋อเฮ้ยทำไมหน้า
อ๋อจบแล้ว
หนูเพิ่งดูคลิปพี่
จริงเหรอคลิปไหน
สักคลิปแบบพี่ขอถ่ายรูปด้วยหน่อย
ได้ได้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ ดีใจ
ครับพี่อินผมขออีกรูปหนึ่งไว้เผื่อเลือกดีกว่า
เฮ้ย ไม่ได้
ได้ดิ
<laughs> ได้ได้
ได้นี่
ได้
ไม่ใช่น้องเขาสิ
ถ่ายรูปมานานกี่ปีแล้วปอน
โห7 ปีผมปรับกล้องเป็น
อืม
1 ปีผมเริ่มกดชัตเตอร์
ไอ้ยะ
อีก2 ปี ผมขายกล้องแล้วไม่มีตังค์กิน นี่ก็จะได้เขียวๆเอาไปเผื่อเลือก
ปกติเราสวยมุมไหน
สวยมุมขวา
สวยมุมขวาเขามีมุมของเขาอยู่
เราก็จะหันได้ฝั่งนี้เดี๋ยว
ใช่
มีพี่จะถ่ายฝั่งนี้
ไม่ได้
ดูหันตามด้วย เดี๋ยวรอดูครับว่าผมจะเอารูปไหนไปแต่งรอดูเลยดีกว่า
ว้าย บ้าตกใจ
ไปแม่พี่ของพี่แล้ว
โอเค มา
พี่รออะไร
ไม่ซ้อม ตอบไง ขอให้แสงมันเข้าตา อีกทีครับ เอาไปปิ้นเลยไหม ได้เลยอ่ะ
โอ้โหมั่นใจมาก
มั่นใจมาก
เอาต่อไปตามพี่ปิ๊งครับ
ถ่ายไงอ่ะ
ใครๆเขาก็ถ่ายกันอันเนี้ยเป็นโลประจำอยู่แล้วแต่พี่ทำไงได้ให้ออกมาเป็น
เออ
The Snack ที่สุด
พี่ต้องสู้พี่ต้องทำให้เต็มที่
พี่ทำได้อยู่แล้วเว้ยพี่
พี่ทำได้อยู่แล้วผมเชื่อ
เบียร์ดมไหม โอ้ยเซียนก็ได้
ดีนะน้องเขาโพสเป็น
ใช่เพราะคนถ่ายไม่ค่อยเป็น เอาละครับหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
โอ้ย
โหอย่างกับเตรียมไว้ เพื่อนๆที่ดูอยู่ก็อาจจะแบบเฮ้ยมานั่งกินข้าวอยู่ที่โรงอาหารทุกวันแต่ไม่รู้ว่าจะถ่ายรูปที่โรงอาหารยังไงให้สวย
อ๋อ
บอก
มันมีวิธีหนึ่งอันนี้ผมเสนอเลยนะ
ทำไง ทำไง
ให้ตากล้องเต้นไปด้วยถ่ายไปด้วย
อ๋อเพลงจิ้มเคี้ยวดูดแฟนต้า
อ๋อ
แต่ตากล้องต้องถ่ายไป
มาสิเอานมมา
เฮ้ยแต่ นางแบบก็ไม่สนุกดิ
เดี๋ยวพวกเราเต้นกัน3คนจิ้มเคี้ยวดูดและให้ปอนถ่าย
ใช่
ได้
งั้นมันเดี๋ยวมันต้องมีหนมมาแกล้มกับแฟนต้าด้วย
โอเคนะ เฮ้ย นี
มือ่สั่นมาเลยมือสั่นมาเลย
เอามาแล้วเอามาแล้ว
อุ้ยเอารสช็อกโกแลต
เอามาแล
เดี๋ยว้ให้เดี๋ยวไปแป๊บนึงชอบสีไหน
ว
ชอบกินทั้งคู่
อ๋อแล้วทำไมถึงเลือกช็อกโกแลต
ใกล้
ใกล้
ใช่
ขี้เกียจเอื้อมขี้เกียจเอื้อมมีอะไรปาก
จิ้ม
เคี้ยว
เคี้ยว
ดูดแฟนต้า
เฮ้ยมันได้อยู่นะ
สดชื่นเลยว่าร้อนๆเนี่ย
อร่อยอร่อย
ไม่เชื่อหรอกขอหนึ่งอันสิสีชมพูอ่ะ น้ำเขียวดู จิ้ม เคี้ยว ไอ้นี้อร่อยจริง สาบานให้ตายเลยอร่อยจริงนะ
พี่ได้ละ จิ้มเคี้ยวดูดแฟนต้าเอาสิเอานมมา
เดี๋ยวน้องมิ้นก็ต้องเต้นกับเราด้วย
แล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายแบบเป็น feel บรรยากาศมีความสุขเสร็จ แล้วเราก็จะมาแต่งรูปกันนะครับผม
โอเค
เพื่อนๆก็เอา
โอเคครับ
preset ได้หลังจากจบคลิปนี้
ใช่
ต้องดูจบก่อนนะครับถ้าเกิดว่าดูไม่จบโค้ดมันจะไม่ออก
ใช่
จิ้ม เคี้ยว ดูด จิ้มเคี้ยวดูดแฟนต้าเอาสิเอานมมาจิ้มเคี้ยวดูดแฟนต้าเอาดิเอานมมาจิ้มเคี้ยวดูดแฟนต้า
เฮ้ย
เฮ้ยโอเค
น่ารัก
รูปนี้ผมยอมรับว่าถ่ายมา under ครับเราจะเพิ่มให้เป็นสว่างครับไฮไลท์ตอนนี้มัน over มากครับข้างหลัง shadow ขึ้นนะน้องเขาหน้ามืดสีเขียวเอาออกเลย สีส้มครับ โทนมาแล้ว ต่อไปความสดครับเราเอาแค่ขึ้นแค่15ครับ เราจะเป็นใสแต่มีฟิล์มเข้ามาครับจิ้มไปก่อนครับอันนี้พยายามอย่าดึงเยอะถ้าดึงเยอะเดี๋ยวมันจะเพี้ยน คือตอนนี้น้องเขายังไม่เด่นพอเว้ยเพราะเราไม่ได้ถ่ายละลายมากเราก็ทำเป็นขอบมืดครับมันเป็นการช่วยแก้ให้คนมันดู อันนี้ก็จะเป็นโทนแบบวินเทจนิดๆเดี๋ยวเราลองไปโลอื่นนะครับที่ไม่ใช่โลนั้นภาพมันจะเป็นยังไงนะครับรูปนี้อ่ะระวัง preset ไปเลยเรามี preset แล้วกลัวอะไร อันนี้มันแสง over ใช่ไหมก็ลดไปนิดนึงเรียบร้อยมาแล้ว
วิวก็สวย
มันก็จะเป็น skin tone ที่แบบใสๆมี fade นิดๆเอาเรียกว่าโทนเปปเปอร์มินต์แล้วกันให้เปปเปอร์มินต์โทนนี้ เรียบร้อยครับผมนี่นะครับการแต่งรูปของผมครับ
บอกเลยว่ารูปที่น่ารักน่ารักอ่ะไม่ได้มีแค่รูปที่พวกเราถ่ายมันยังมีใน IG ของน้องเขาด้วยติดตาม IG ครับผม
ชื่อเปปเปอร์มินต์ค่ะ
นี่เดี๋ยวเราขึ้นให้ตรงนี้
เปิดวาร์ปเรียบร้อย
ตรงนี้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 ขึ้นให้เยอะเลยแล้วก็อย่าลืมนะครับผมไปติดตามช่อง YouTube ของน้องเขาด้วยที่ช่อง
Peppermint Channel ค่ะ
Peppermint Channel ใช่ไหมปอน
ไม่เอาซีไม่เอาซีไม่เอาซีโอเคแล้ววันนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่
แฟนต้าไหม
ติดตามดูกันมานะครับผมและที่สำคัญนี่เลยแฟนต้าจูดเคี้ยวดิ้ม
จิ้มเขียวดูด
จิ้ม
โอเค อย่าลืมครับผมเพื่อนๆ กดติดตาม Facebook Instagram ของพวกเราทุกคนด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผมไปแล้ววันนี้ครั้งหน้าอยากที่จะให้เราไปจิ้มแม่
จิ้ม
ครั้งหน้าอยากให้เราไปถ่าย
เคี้ยว
เคี้ยว ครั้งหน้าอยากให้เราไปดูดกัน
ดูด
เร็วเร็วเถอะพี่ครับ
ครั้งหน้าอยากให้เราไปถ่ายรูปกันธีมไหน ไปที่แนวไหน คอมเมนต์บอกกันเยอะๆครับผม โอเคครับผม ขอบคุณมากครับผม
กินนมเยอะๆนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
โอเค น่ารักมากๆเลย บ๊ายบาย เจอกัน
ดื่มแฟนต้ากับขนมเพื่อความสนุกสนานที่มากขึ้น พร้อมกับอย่าลืมไปเต้นแฟนต้าจิ้มเคี้ยวดูด challenge ที่ TikTok กันด้วยนะครับ